สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับการเมืองฟันธงวันนี้มาตามสถานการณ์ข่าวความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันนะครับก็ยังคงอยู่กับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวที่มีประเด็น โควิดนะครับที่เข้ามาในช่วงเวลา ในช่วงในรอบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ มาสัปดาห์นี้ก็ มีผลกระทบทั้งในมิติทางเศรษฐกิจและก็มิติทางการเมืองด้วยนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็มีผลให้มีการเลื่อนการ มีตติ้งหรือว่าปาร์ตี้ในการที่จะพูดคุย กระชับมิตรของพรรคร่วมรัฐบาลนะฮะออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับหลังจากที่มีการเลื่อนมาจาก วันที่ยี่สิบหกนะครับเป็นวันที่สามธันวาคมก็คือศุกร์สาม ที่จะถึงนี้นะครับก็ ก็เป็นเป็นการขยับไปอีกนะครับแต่ก็สิ่งที่ มีเป็นความเคลื่อนไหวที่ยังอยู่ในความสนใจก็คือตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาก็มีข่าวเรื่องของ ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่ยังคงเป็นข่าวความขัดแย้งและก็ความเคลื่อนไหวนะครับนับตั้งแต่ ข่าวของการ มีการตั้งพรรคใหม่มีการย้ายพรรคกันนะครับซึ่งก็ รวมไปถึงในส่วนของตั้งแต่สองปอแล้วก็หนึ่งปอนะครับก็โดยเฉพาะสองปอนี่ก็ทั้งบิ๊ก บิ๊กป๊อกแล้วก็ในส่วนของบิ๊ก ก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ หลังจากนั้นก็ข่าวนี้ก็เงียบไปนะครับแล้วก็ เป็นที่มาของใน ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็มีการยืนยันทั้งในส่วนของ ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านพลเอกประวิตรเองก็เกี่ยวกับการที่ว่าจะยังคงอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงก็ พลเอกประวิตรเองท่านในในฐานะหัวหน้าพรรคด้วยเนี่ยก็ มีการพูดถึงว่า สามปอเนี่ยโดยเฉพาะระหว่างท่านกับ น้องทั้งสองนะครับก็เนี่ยจะแยกจากกันก็ต่อเมื่อ มีเรื่องของความก็เลยนะจะตายจากกันเท่านั้นเองนะครับส่วนจะให้แยกออกไปเนี่ยก็ ก็คงไม่มีนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ความเคลื่อนไหวตรงนี้ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่ก็ยังคงมีท่าทีอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐเองนะครับก็โดยเฉพาะในส่วนของข่าวของเรื่องของกลุ่มสามมิตรเองเนี่ยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านต้นสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีการพูดถึงข่าวนี้ที่ถูกปล่อยออกมานะครับนายกรัฐมนตรีเองก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เมื่อวันศุกร์นะครับก็ แล้วก็มีเมื่อวานนี้ก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินก็มีการออกมาพูดถึงเหมือนกันนะครับว่า รู้ว่า ทุกคนก็รู้ว่ามาจากไหนนะครับโดยเฉพาะว่ามีการปล่อยผ่านสื่อบางสื่อนะครับหนังสือพิมพ์บางฉบับนะครับที่มีการนำเสนอข่าวนี้เป็นที่แรกๆกันนะครับก็ ท่านก็มีการเชื่อมโยงนะครับว่าเป็นการเมืองแต่ว่าก็ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ก็ยืนยันนะครับในกลุ่มสามมิตรเองนะครับก็ว่าก็ยังคงอยู่กับ พรรคพลังประชารัฐนะครับไม่ได้ย้ายกลับไปพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นการยืนยันทั้งในส่วนของตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นคุณสุชาติชมกลิ่นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณอนุชานาคไสยนะครับหรือ แกนนำของกลุ่มนะครับก็คุณ สมศักดิ์เองนะครับก็ พูดถึงว่าก็รัฐบาลนี้ยังยังยังจะคงอยู่ต่อไปอีกปีกว่ายังมีวาระที่จะอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่ ท่านเองก็บอกว่าก็ กำลังอยู่ในเขาเรียกว่ากำลังจะเห็นแสงสว่างนะครับในส่วนของ จากอุโมงค์ที่มืดมิดนะครับก็อันนี้ก็เป็น ท่าทีในส่วนของกลุ่มสามมิตรเองนะครับก็ หลังจากที่มีข่าวมากมายออกมานะครับแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มของคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์เองที่มีข่าวว่าจะไปพรรคภูมิใจไทยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ออกมาในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ ประกอบกับก็ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการเลือกตั้ง อบต.นะครับก็เป็นในรอบแปดปีนะครับก็อันนี้ก็ผลที่ออกมาเมื่อวานท่านรองรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ยท่านก็ ค่อนข้างจะ ยินดีแล้วก็ดีใจกับผลที่ออกมาที่ทำให้พรรคได้ที่นั่งจำนวนมากนะครับของ ศึกอบต.ซึ่งเป็นสนามเล็กแล้วก็ มีภาพที่ ย้อนกลับไปในส่วนของการที่มีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับของ ผู้คนฝั่งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็น หลายๆท่านด้วยกันรวมไปถึง ไม่ว่าจะเป็น ท่านพลเอกประวิตรเองหรือ ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับแล้วก็รวมไปถึง บรรดาสสต่างๆนะครับก็ จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตอนหลังที่ใกล้จะ มีการเลือกตั้ง อบต.นะครับก็มีการพูดถึงเรื่อง มีการจะใช้งบประมาณหรืออะไรต่างๆนานานะครับในการที่จะแจก เป็นเป็นแม้ว่าจะว่าเป็นเป็นโครงการในอนาคตนะครับที่อาจจะเป็นการหาเสียงแต่ว่าในไกลๆก็ถูกมองว่ามีการ เกี่ยวข้องกับ การเลือกตั้งที่จะ กำลังดำเนินอยู่หรือไม่นะครับในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็ทำให้มีการออกมาทักจากในส่วนของ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับมาหมอชลน่านเองก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการตอบโต้กันอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ท่านเมื่อวานนะครับท่านรองรัฐมนตรีท่านหัวหน้าพรรคเองเนี่ยท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยท่านก็บอกว่า ก็ขอบคุณประชาชนนะครับที่มีการเขาเรียกว่า เลือกในส่วนของ คนที่พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนนะครับก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ ที่เป็นถูกจับตามองนะครับว่า ผลงานครั้งนี้เนี่ยก็เป็นผลงานของ แม้ว่าจะมองเป็นภาพของความขัดแย้งที่ผ่านมาในการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงท่าน หัวหน้าพรรคแล้วก็รวมไปถึงผู้คนในพรรคพลังประชารัฐที่ ถูก เขาเรียกว่ามีตั้ง เค พี ไอ มีการวัดผลอะไรต่างๆนานาในการที่จะลงพื้นที่ ไกลๆในการที่จะเตรียมการเลือกตั้ง สนามใหญ่ก็ตามแต่ก็เป็นผลส่วนหนึ่งที่ ว่ากันว่ามันก็เนี่ยมีผลส่วน สำคัญที่เป็นภาพที่ออกมาในจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการเลือกผลการเลือกตั้งของอบต.เหมือนกันนะครับก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการเมือง ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐซึ่ง ท่าน หัวหน้าพรรคเองเนี่ยก็มีการคุยกับทางสมาชิกอยู่เหมือนกันว่า มั่นใจว่าจะกวาดที่นั่งสสนะครับถ้าหากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ย ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองด้วยเหมือนกันนะครับก็อีกเท่าตัวหนึ่งนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สะท้อนถึงการเมืองในพรรคพลังประชารัฐหลังจากนี้ว่า จะมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเคลียร์กันได้นะครับระหว่าง ผู้คนโดยเฉพาะคู่ขัดแย้งนะครับก็จะนำไปสู่การที่จะมีการร่วมต่อสู้ศึกใหญ่ที่จะตามมานะครับในการศึกเลือกตั้งนะครับ แล้วก็จังหวะนั้นก็อาจจะมีระยะเวลาที่เหลือนะครับ ว่าจะตกลงกันได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับการเมืองฟันธงวันนี้ก็ประมาณนี้จะติดตามการเมืองฟันธงได้ทุกวันพุธนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึก ลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น